เอามัน
แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจัดการของมันเอง
โอเคครับ ได้ ได้
ไม่ต้องห่วงภาพนิ่ง ภาพนิ่งมัน
นี่ก็เป็นกระสอบหินที่เราเตรียมไว้ครับ เพื่อกำจัดให้เป็นระเบิดอยู่ข้างล่าง ที่ทำกระสอบทราย
แล้วมันเป็นสวนชาวบ้าน มันจะไม่กระทบ
ตอนนี้ถึงแจ้งเรียบร้อยแล้วครับ
มันจะเข้าไปข้างใน
เป็นระเบิดไฟไม่ไฟ
ไม่ แต่ว่าพื้นที่การระเบิดเดิม
ตอนนี้เป็น
พื้นที่เดิม เข้าไปลึกๆ เราไปต่อเลือกพื้นที่อันนี้เป็น
ใช้ซีโฟกรอบแล้วก็ทำการจุดด้วยวิธีการไฟฟ้า
นี่ผมจะบอกตอนเนี้ยไอ้ตัวพวก
ได้สรุปอีกทีนะว่า
ไม่ต้องตัดแล้ว ลงเลย
อย่าเพิ่งเทสเลยครับ เอา
ใส่สอบมาให้แล้ว ใส่สอบมาให้แล้ว ที่ดินด้วยนะ ผมใส่สอบที่อยู่ข้างเลิศ เลิศ เอาพี่บอลเลยนะ โอเค
มันจะดูดปั๊บเลย ของมันคุ้นเคยเนาะ
ครับ
เอาไปสอบทรายเขาหน่อยกี่อัน
ดู ถ่ายภาพ
ได้ โอเค
เดี๋ยวรอก่อน
จ้า จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอ
ถ่ายรูปภาพสเต็กหน่อย
นั่นแหละ เอามาให้
มันเป็นกระสอบสีขาว เราไปตามมาจาก
จากหลังนะครับแต่ว่านี่ขอนมียาวครับ
เอาใกล้หรือจะเอา
แต่ว่ารอบแรกนี่ ฟังเพื่อว่างไหนครับ
ได้ เอาเลยได้นี่
ครับ
กระสอบมันขึ้นเทิงเลย ขังเลยสิ
ครั้งครับ
มันเริ่มซึมมาอีกแล้วได้น่ะ ใส่อีกชั้นเลย โอยโอยอีกจักหน่อยครับ
โอเค
แต่นานๆก็น่าจะร้อน เขาเรียกอะไรนะ ของแท้อยู่นะ
งาน handmade งาน handmade ครับ งานไม้พยุง
มันห่อนใกล้ๆก่อน ข้างในเหรอครับ
เดี๋ยวให้ไอ้เฮ็ดแฝงเลย
อันนี้ถ่ายได้ไหมครับ
มันน่าจะเป็นของเรานะเหมือนอย่างของเรา
ต่างกัน
กปทแล้วเนี่ยลูก
ยังไงครับ ถ้าเราใส่ถ้าเราตอบครับ
ไม่ต้องตัด ลงเลย
อย่าเพิ่งเทสเลยครับ
เอา ใส่สอบมาให้แล้วใส่สอบมาให้แล้ว คิดด้วยนะใส่สอบที่อยู่ข้างเลิศเลิศเอาพี่บอลเลยนะโอเค
มันจะดูปั๊บเลยของมันคุ้นเคยเนาะ
ครับ
เอาไปสอดใส่เขาหน่อยเปลี่ยน
ดูถ่ายภาพ
โอเค
เดี๋ยวรอก่อน
จ้าจ้าเอจ้าเอ จ้าเอ
ถ่ายรูปภาพสเต็กหน่อย
นั่นแหละเอามาให้
มันเป็นกระสอบสีขาว เราไปตามมาจาก
โอ้
ไปตั้งมันก็แล้วเป็นสเต็ป คนรู้เด้ จมดานเด้ โป้มเด้
จมดาก หัวหนักพ่ออะไร จมดาก เดี๋ยวพี่อ่ะ จอบ
ลูกร้อยมีสองหมดเดี๋ยว สเต็ปลง
เอาปืนไง
ถัง เราเตรียมมาอยู่กันต้องออก ที่เหลือก็จะเป็นรถเซฟตี้
ผมก็
เอาเลย
ถ้ามีเสร็จแจ้งให้ทราบด้วย เสนอในรอบนึงเอาเงี้ยวด้วย
ทีได้ ถือว่าเยอะกว่าเพื่อนไง
ครับ
แต่รอบที่แล้วรอบแรกก็โซนนี้นะ โซนนี้ รอบนี้ที่เป็นปืนใหญ่
จากการตรวจสอบ
ต่อไปมันก็เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เลย
คือเมื่อรอบแรกเนี่ยที่สายตัวจิตเนี่ยคือผู้ว่าพา ชาวบ้านออกก่อนตรงที่
ยังครับตอนนี้คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับก็ยังรวบรวมอยู่ที่ศรีสะเกษก็ยังรวบรวมอยู่ครับครับตอนนี้คือบุรีรัมย์ขั้นต้นที่แจ้งมาก่อนหน้านี้คือว่าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เก็บข้อมูลไว้ที่ไหน
ส่วนใหญ่จะอยู่กับ
อยู่กับเรานะผมจะเก็บรวบรวมข้อมูลครับทุกวัน
ทั้งตำรวจทั้งอะไรด้วยนะ
ครับ
ตอนในครับตอนไหนทั้งหมด
เก็บเป็นสถิติเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้นะ
จะมี
ทำแผนผัง
ครับเก็บไว้หมดครับ
คือหลักฐานนี่
ให้ยุติว่าได้500ใช่ไหม
ครับ ซึ่ง500เนี่ยคือขั้นต้นคือที่ตามที่ชาวบ้านแจ้งมาแต่ว่าบางทีพื้น
ดูเรื่องของหลุมบุคคลเนี่ยต้องเตรียมการแต่ข้างหน้าเนี่ย จะจบหรือไม่จบอยู่ที่การเตรียมการตอนนี้ของเราเหมือนกัน ชาวบ้านปลอดภัยหรือยังมีหลุมหลบภัยไหม มีบังเกอร์หรือยัง มีการแจ้งเตือนมีอะไรไหมเตรียมการแล้วข้างหน้าเป็นเรื่องของอนาคต เราจะไปมองว่าจะจบหรือไม่จบ ทำปัจจุบันให้ดีหรือยังตอนนี้ต้องถาม ทหารเองก็ต้องถามตัวเองว่าทำปัจจุบันพร้อมหรือยัง
แสดงว่าเรายังไม่เจอภัยคุกคามใช่ไหมคะท่าน
มันก็เป็นวันๆนะให้ติดตามสถานการณ์ถ้ามีอะไรที่มันปกติหรืออะไรที่เป็นนั่นกับทาง ทหารอะไรก็จะแจ้งเตือนฟังเรื่องการประกาศ
แต่ชาวบ้านพร้อม
ก็พร้อมทุกคนครับถ้าทุกคนก็พร้อมชาวบ้านก็พร้อมทหารเราก็พร้อมทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าที่ผ่านมาทหารเองก็ได้กำลังใจ จากพี่น้องประชาชน เราก็มีกำลังใจ ทหารก็ให้กำลังใจประชาชนประชาชนก็ให้กำลังใจทหารทุกคนก็พร้อมนะ